กราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพรักอย่างยิ่ง กราบนมัสการ ท่านเจ้าคุณ พระราชปัญญาวชิโรดมที่เคารพอย่างยิ่งกราบกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป และสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับกับผมนายวันชัยปิติ นะครับ เป็นผู้ดูแลสาขา เจ็ดสิบสาม วัดพระงามจังหวัดตรังนะครับ ทราบข่าวจากการร่วมสวดมนต์กับ ทางวัดเทพเจดีย์อาจารย์เป็นระยะก็เลยทราบข่าวว่ามีโครงการนี้นะครับ และพระอาจารย์รังสิมันได้ติดต่อกันนะครับ ได้ทราบข่าวก็ไลน์กันไลน์กัน ก็เลย ขอให้ช่วยเป็นผู้ดูแลกลุ่มนะครับ ก็เลยได้เป็นผู้ดูแลกลุ่มแอดมินในกลุ่มที่ สามสิบสอง นะครับ จากการที่ร่วมสวดมนต์ในวันนี้ผลประโยชน์ ที่จะได้นะครับ รู้สึกว่าตัวเองจากการที่ผ่านมาตัวเองทำสมาธิมาหลายปีแล้ว ก็พฤติกรรมตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับ จนมาได้สวดมนต์ก็เลยค้นพบว่าในการสวดมนต์เนี่ยจะทำให้สติ เรามากขึ้นนะครับ รู้ทันมากขึ้น ความโกรธเราน้อยลง ซึ่งจากเดิมลดลงไปแล้วก็ลดลงไปอีกนะครับทำให้รู้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะการเป็นผู้ดูแลกลุ่มทำให้ทราบปัญหาจาก สมาชิกในกลุ่มค่อนข้างจะเยอะว่าแต่ละคนนะครับ แต่ละท่านที่ สมัคร ในการสวดมนต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเวลา นะครับ แต่เมื่อสวดมนต์ไปสักระยะก็สามารถจัดการบริหารเรื่องเวลาได้นะครับ ซึ่งหลายคนไม่อยากจะให้โครงการนี้สิ้นสุดนะครับ อยากจะมีการสวดมนต์ไปเรื่อยๆเป็นระยะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดสิ้นสุดนะครับ ต้องเห็นใจคณะทำงาน ในหลายๆท่านนะครับ ที่มีภารกิจค่อนข้างจะเยอะ แต่จากผลประโยชน์ที่ผมได้ทำให้ผมสามารถบริหารเวลา สามารถจัดสรรเข้าร่วมกิจกรรมของวัดได้ เกือบทุกวันนะครับ ในบรรดา หนึ่งร้อยหนึ่ง วันที่ผ่านมานะครับ อาจจะไม่ได้ร่วมในตอนเช้าสักสองวัน ส่วนภาคบ่ายอาจจะประมาณสัก ห้าหก วันนะครับ ในวันที่มีภารกิจไปเป็นเจ้าภาพงานศพไปอะไรต่ออะไรพวกนี้ แต่พยายามจะมาดู YouTube ในย้อนหลังนะครับ ซึ่งถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพระราชปัญญาวชิโรดมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เมตตา ดำริจัดการสวดมนต์ในครั้งนี้ ทำให้ บรรดาลูกศิษย์ครูสมาธิแล้วก็ ผู้ที่อยู่ในความวิตกจากโรคโควิดทั้งหลายมีที่ยึดเหนี่ยวนะครับ มีสิ่งที่ปฏิบัติ ใน ขณะที่เวลาที่ไม่สามารถออกไปติดต่อทำธุรกิจได้ตามปกตินะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ อยากจะให้สานต่อโครงการนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะ สัปดาห์ละหนึ่งวันสองวันก็ได้เพื่อจะร่วมสวดมนต์กัน เพื่อเป็นสิ่งที่สร้างสมาธิไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็การที่ ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมนะครับได้มีการให้หัวข้อธรรมะในแต่ละวัน สิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถเทียบเคียง นะครับได้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมนะครับและพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่มีเมตตายอมเสียสละความสุขส่วนตัวนะครับมานำสวดมนต์ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับแล้วก็ให้หัวข้อธรรมะ ก็หวังว่าโครงการนี้คงจะได้รับการสานต่อ อีกระยะหนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ กราบขอบพระคุณครับ